ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมรุ่นปลอดภัยอายุยืนนะครับ คือเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมนี่ครับใบรายการลุ้นเนื้อนะครับ ของ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นปลอดภัยอายุยืน หรือว่าเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมนี่เป็นใบรายการนะครับ ส่วนเราจะมารีวิวนะครับผมนี่คือ ผมยกมาเป็น1ลังนะครับผมก็คือ100องค์นะครับ ยกมา อันนี้เป็นเหรียญแถมยกลังนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินแถมยกลังนะครับ ปลอดภัยอายุยืนชื่อดีนะครับผมปี 2563 นะครับ ก็คืออายุท่านหลวงพ่อท่านก็คือ 99 ปีนะครับผม เนี่ย ยกมาครับอันนี้สวยงามนะครับ ลงยาม่วงนะครับ เนื้อเงินลงยาม่วงลงยาจีวรนะครับผมปลอดภัย พิมพ์ไว้ข้างบนนะครับเนี่ยสวยงามครับ ดูด้านหลังนะครับ ลงยาครับมีอักขระยันประจำตัวของหลวงพ่อนะครับผม ยันคล้ายๆยันพุทธซ้อนนะครับผมเนี่ยครับข้างหลังจะเป็นบอกว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนหนองบัวนครสวรรค์2563นะครับอายุ99ปีนะครับเป็นเลขที่มงคลมากนะครับผม99ปีนะครับเหรียญสวยงามครับใบขี้เหล็กสมชื่อ ใบขี้เหล็กจริงๆครับนี่ครับเป็นเหมือนใบขี้เหล็กบ้านเราจริงๆเลยครับผมข้างล่างจะสลักเป็นอายุยืนนะครับจะสังเกตดีๆนะครับผมเป็นอายุยืนครับข้างบนเป็นปลอดภัยแล้วก็ข้างล่างเป็นอายุยืนครับเหมาะสมเกี่ยวกับไป ฝากคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านนะครับผมปลอดภัยอายุยืนแจกในงานเทศกาลเลี้ยงส่งเกษียณอายุราชการอะไรพวกนี้ครับรุ่นนี้ครับผมว่าชื่อดีนามเพาะนะครับชื่อดีนามเพาะเป็นสีเป็นชัยชนะ แห่ง รูปเหรียญนะครับผมรูปเหรียญหรือว่าแบบ จัดในพิธีงานมงคลอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดลุ้นให้ดูนะครับผม รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดลุ้นให้ดูนะครับเนี่ยเป็นเหรียญตัวอย่างอันนี้คือแถมยกลังนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้ครับเหรียญแถมยกลังเนี่ยครับ กล่องแบบนี้เลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดลุ้นสัก6ลุ้นดูนะครับผมจะได้เป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับรุ่นนี้จะมี การันตีนะครับเนื้อเงินลงยานะครับเนื้อเงินลงยา3เหรียญในลังนะครับผมรุ่นนี้จะมีเนื้อเงินลงยา3เหรียญในลังนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นเหรียญ ลงยาสีไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับเหรียญแรกครับ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยครับเหรียญแรก การันตี3เหรียญในลังนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นรายการลุ้นนะครับ ผมยกมาถ้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อมาทาง ID Line ที่ขึ้นด้านล่าง หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมทิ้งไว้ได้นะครับ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับผมหรือว่าทาง เพจ Facebook ผมก็ได้นะครับ หรือ ID Line แอดมาได้ครับผมพอแอดมาเสร็จปุ๊บแล้วก็รบกวนทักข้อความไอส่งสติกเกอร์ หรือว่าอะไรมาก็ได้นะครับผมจะให้เตือนหรือว่าจะแอดเป็นทาง Facebook มาก็ได้นะครับผมแล้วก็ inbox มาส่งสติกเกอร์มาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line แล้วก็ Facebook แล้วก็เพจ Facebook ได้นะครับ ฝากเพจฝากกดถูกใจเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ชื่อเพจว่าโกสานครพระใหม่ครับผม โกสานครพระใหม่ครับ บารมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ ชื่อเพจ โกสานครพระใหม่ บารมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ ฝากกดติดตามหรือกดถูกใจไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าเพิ่มเป็นเพื่อนผมก็ได้ครับ Facebook ค้นหาเลยครับว่า สาครกล้าเกิดภาษาอังกฤษนะครับ SAKORN แล้วก็ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ KLAKOED นะครับผมก็พิมพ์ค้นหาเลยครับขึ้น เนี่ยครับ หรือไม่งั้นก็ ID Line นะครับผมก็ korn9014 ครับ ID Line korn9014 ครับผมครับ เดี๋ยวเรามาเปิดรุ่นแรกกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองรีวิวรุ่นแรกกันนะครับ อันนี้เปิดสดๆร้อนๆนะครับผม ไม่มีเฟกอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผมยกมาหนึ่งลังนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับ จะเป็นเนื้อพิเศษนะครับผม อันนี้คือหลังเรียบเป็นเนื้อพิเศษนะครับผม หลังเรียบนะครับ หลังเรียบครับ หลังเรียบนี่คือ หลังเรียบนี่คือแบบ ไม่มียันนะครับอักขระข้างหลัง เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันครับ โอ้โห นี่ครับผมเป็น หลังเรียบนะครับ รายการที่53นะครับผม หลังเรียบนะครับ เป็นทองแดงนะครับผม ทองแดงลงยาจีวรนะครับ ทองแดงลงยาจีวรนะครับ หลังเรียบนะครับ นี่ครับดูเลขโค้ดนะครับ ดูเลขโค้ดได้ครับ ดูเลขโค้ดได้ครับ ตอกโค้ดคำว่าแดงนะครับดอเด็กนะครับ ก็คือทองแดงนะครับผม เลขโค้ด882ครับ เลขโค้ดมีเลข8ครับ รวยทางเดียวครับผม เลขโค้ดมีเลข8ครับ รวยไม่มีที่สิ้นสุดครับ กินไม่มีวันหมดครับผม กินอยู่แบบนั้นแหละครับ คนจีนชอบครับเลข8ครับ นี่ครับ รุ่นแรกนะครับผม รุ่นแรกเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เหรียญสวยนะครับ ผมว่าเหรียญสวยครับ ถ้าลงยาแบบ เต็มๆผมว่าสวยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่2กันครับ มาดูกันครับผม รุ่นที่2จะเป็นอะไรเอ่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเนื้อเงินอยู่องค์ไหน ผมก็สุ่มๆไปมั่ว เป็นอะไรครับผมรายการ เป็นรายการอะไรครับเป็นรายการไม่ตัดปีกครับผม เป็นรายการไม่ตัดปีกครับเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับลงยาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ลงยาครับผม ไม่ได้ลงยาครับ แต่เป็นรายการไม่ตัดปีกครับ เป็นรายการไม่ตัดปีกครับเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับผม เนื้อทองแดงเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนครับว่าเป็นทองแดงใช่ไหม นะครับเป็นดอเด็กนะพี่นะ ทองแดงนะพี่นะแล้วก็ตอกเลข2670นะพี่นะตอกเลขโค้ด2670นะพี่นะ เนี่ยชัดเจนนะพี่ทองแดงไม่ตัดปีกผมว่าสวยนะพี่นะ เป็นคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งดูหน้าหลวงพ่อนะพี่นะ ชัดเจนนะพี่นะ ดูนะพี่คำว่าปลอดภัยนะพี่ แล้วก็อายุยืนชัดเจนนะพี่ถ้าไม่ได้ลงยาทับนะ ชัดเจนแล้วก็มี นี่พี่ มีชื่อเต็มด้วยนะพี่พระครู นิวิสนะพี่นะพระครูนิวิสนะพี่นะ นี่นะ โอ้โห สวยๆนะพี่นะปลอดภัย ผมว่าไม่ตัดปีกก็สวยนะพี่ใครที่ชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกก็นี่แหละพี่ไม่ตัดปีกเอาเลี่ยมให้ลูกแฝนหรือว่าให้แฟนแฝน นะพี่นะให้ลูกสาวให้ลูกชายแบบลูกเล็กเด็กแรงเด็ก ลูกเล็กนะพี่นะเด็กๆนะพี่นะแล้วก็แฟนนะพี่ผู้หญิงใส่นะพี่นะถ้าเป็นเนื้อเงินนะพี่นะยิ่งสวยเลยพี่เอ้ยเนี่ย เนี่ย รุ่นที่2นะพี่นะพอรุ่นถัดไปนะพี่นะรุ่นที่3นะ มาพี่มาดูกันนะรุ่นที่3จะเป็นเลขอะไรจะเป็นเนื้ออะไรนะพี่ อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นเนื้อเงินหรือเนื้ออะไรผมก็สุ่มหยิบมาเลยพี่เอ้ยยกมา1ลังตามจริงผมยกมา2ลังแหละพี่แต่ผมขายหมดไปแล้ว1ลังอันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆคือขายยกลังไปแล้วพี่1ลัง เป็นอะไรพี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันพี่เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันโอ้โหลงยาแดงพี่เอ้ยเนี่ยโอ้โหสวยมากพี่ลงยาแดง แต่ ซองยังช้ำๆไปหน่อยพี่ไม่เป็นไรพี่ลงยาแดงพี่เดี๋ยวผมดูข้างหลังให้ว่าเป็นอะไรพี่ผมดูข้างหลังให้ว่าเป็นอะไรครับผมทุกท่าน ทองทิพย์นะพี่นะเป็นทองทิพย์นะพี่นะ ทองทิพย์ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเป็นทองทิพย์ลงยาอะไร ทองทิพย์เลขโค้ดนะพี่453พี่ เลขโค้ด453นะพี่นะ เลขโค้ด453น่าจะเป็นลงยาชมพูพี่ สวยๆเลยพี่เอ้ยทองทิพย์ลงยาชมพูพี่ ทองทิพย์ลงยาชมพู ทองทิพย์ลงยาชมพูพี่สร้าง700เหรียญนะพี่นะ รายการที่21สวยๆนะพี่นะโอ้โหสวยมากพี่ สีวันเกิดใครก็ไม่รู้นะพี่นะนี่ตรงสีวันเกิดนะพี่นะข้างล่างนี่พี่ชัดเจนนะพี่นะอายุยืนเหมือนกันนะ นี่พี่ มี หน้าหลวงพ่อชัดเจนนะพี่นะ คมๆพี่นี่โหชัดเจนลงยาสวยนะพี่นะ ใช้คำว่าปลอดภัยนะพี่นะข้างบนนะ เนี่ยข้างบนมีตรงห่วงมียันด้วย เส้นผมชัดเจนนะพี่อันนี้คือของแท้นะพี่นะปลุกเสกจากวัดนะพี่นะผมไปเอามาจากวัดเลยนะพี่จากหน้าวัดเลยครับจาก ปลุกเสกเสร็จปุ๊บผมเอามาเลยพี่นี่คือของแท้นะพี่นะ ไม่มีเก๋นะพี่นะดูหน้าตาหลวงพ่อนะพี่นะรับประกันแท้นะพี่นะจาก Facebook สาครกล้าเกิดหรือจาก เพจ Facebook นะพี่นะโกษานครพระใหม่บารมีปุญญกาโมนะพี่นะ บารมีหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะพี่นะอันนี้คือของแท้นะพี่ไม่มีของปลอมนะพี่นะยกมาเป็นลังนะพี่นะยกมาเป็นลังๆนะ รับประกันเชื่อใจได้พี่นี่สวยพี่ดูยันพี่โอ้คมกริบสวยๆขนาดนี้พี่99ปีนะ นี่สวยๆขนาดนี้เก๊ะไม่มีหรอกพี่เอ้ย เนี่ย รุ่นที่3นะพี่นะ ลงยาชมพู สวยๆทั้งนั้นพี่รุ่นนี้ลงยาเยอะพี่ ใครสนใจ add ไลน์มาถามราคาได้นะพี่นะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะสนใจ add ไลน์แล้วก็ ไม่งั้นก็ add Facebook มาถามได้ add Facebook มาถามได้หรือเบอร์โทรได้นะถ้ารีบโทรได้พี่ถ้ารีบโทรได้ครับเดี๋ยวน้องจะส่งให้ถ้ารีบโทรได้ครับ 092-474-6967 ครับ มาดูพี่รุ่นที่4นะพี่นะ เปิดให้ดูพี่โอ้โหอะไรพี่นี่น่าจะเป็นทองแดงนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันพี่ ทองแดงรมดำใช่ไหมพี่ ถ้าเป็นทองแดงรมดำเหรอพี่เดี๋ยวดู เพราะว่าข้างหลังจะมีตอกโค้ดตอก number ชัดเจนนะพี่ตอกโค้ดทองแดงรมดำยิงพี่7เลขโค้ด788พี่788นี่พี่ดอเด็กพี่ทองดอเด็กคือทองแดงพี่ ทองแดงรมดำพี่ สวยนะพี่ทองแดงรมดำก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งพี่ เนี่ยคนเฒ่าคนแก่จะชอบพี่ยิ่งช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลแบบนี้นะพี่นะซื้อไปฝากคนเฒ่าคนแก่นะไปฝากคนที่คุณรักนะพี่ เนี่ย ชื่อดีด้วยพี่คนเฒ่าคนแก่นะปลอดภัยอายุยืนพี่ขับรถไปมาหาสู่ขับรถไกลๆพี่เอ้ยรุ่นนี้นะติดรถไว้พี่ดีพี่ชื่อดีนามเพาะพี่ปลอดภัยอายุยืน ให้คนเฒ่าคนแก่ใส่พี่อยู่เป็นร่มโพล่มไทรด้วยกัน อยู่เป็นร่มโพล่มไทรด้วยกันกับลูกหลานด้วยกันนานๆพี่เอ้ยรุ่นนี้ให้คนเฒ่าคนแก่แฝนหรือติดไว้ที่บ้านก็ดีพี่มา รุ่นที่5พี่ องค์ที่5พี่รุ่นที่5พี่เอ้ย มาดูกันครับผม มาพี่มา อะไรพี่ขาวๆไม่ตัดปีกแล้วมั้งนี่ ใช่เลยพี่เอ้ยทองทิพย์ไม่ตัดปีกพี่เดี๋ยวดูลงยาไม่มีลงยาครับผม อันนี้เนี่ยเป็นทองทิพย์พี่เดี๋ยวผมดูก่อน พี่ นี่นะพี่นะทองทิพย์ไม่ตัดปีกพี่ เลขโค้ด2693พี่เลขโค้ดอาจจะเยอะหน่อยทองทิพย์ไม่ตัดปีกนี่สร้าง 3,000 องค์นะพี่นะโอ้แต่สวยพี่คมชัดจิ๋วเลยพี่99คมชัดเลยพี่เอ้ยเนี่ยห้วยด้วน ไม่มีปลอมไม่มีเก๊นะพี่นะของแท้นะพี่รับประกันนะพี่นะเก๊คืน10 เท่าพี่ ผมเนี่ยถ้าสั่งจองจากผมนะถ้าของเก๊นะคืน10 เท่าพี่ผมคืนเลย10 เท่าพี่ เหรียญละ1,000พี่ก็เอาไปเลยพี่10,000ผมคืนเลยพี่รับประกันพี่ผมเอามาจากวัดโดยแท้จริงพี่เอามาจากวัดเอามาจากศูนย์จองอยู่หน้าวัดโดยแท้จริงพี่เอ้ยเนี่ย มาเหรียญสุดท้ายพี่เหรียญสุดท้ายเปิดลุ้นสุดท้าย ลุ้นสุดท้ายพี่ก่อนจะทำกันก่อนจะขายพี่ก่อนจะขายลุ้นสุดท้ายใครสนใจสั่งจองได้นะพี่นะผมมีกันไว้ให้ทาง YouTube นะ มีกันไว้ให้ทาง YouTube แล้วก็ทาง ผู้ที่สั่งจองแล้วก็ผู้ที่ร่วมสนใจนะพี่นะผม เข้าไปดูในหน้า Facebook ผมได้นะพี่นะ อันนี้มาเลยพี่อันนี้มาเลยพี่เอ้ยมาข้างหน้าเลยพี่มาแบบไม่มีหลังให้ลุ้นเลยพี่อันนี้ไม่ตัดปีกแน่นอนครับจะเป็นเนื้ออะไรแค่นั้นล่ะเดี๋ยวผมดูก่อนพี่น่าเป็นเนื้ออัลปาก้าพี่อัลปาก้าเลยนะพี่นะ อัลปาก้านะพี่ไม่ตัดปีกพี่เลขโค้ด2586อัลปาก้าไม่ตัดปีกพี่เอ้ย สวยๆอย่างนั้นพี่อัลปาก้าไม่ตัดปีกดูเสี้ยนเลยพี่ดูเสี้ยนพี่โอ้โหดูเสี้ยนดูเส้นผมพี่ เส้นเส้นเลยพี่ดูคิ้ว ดูดิพี่เป็นเส้นพี่จมูก นะ สวยพี่เอ้ยรุ่นนี้สวยรุ่นนี้แนะนำนะพี่นะช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์เทศกาลอะไรแบบเนี้ยวันพ่อวันแม่เนี่ยเอาไปฝากท่านนะพี่นะ รุ่นหนึ่งองค์หนึ่งสององค์คนเฒ่าคนแก่ดีใจพี่ดีใจ สวยๆพี่เอ้ยเนี่ย รุ่นนี้ปลอดภัยอายุยืนพี่ จะเป็นเหมือนรุ่นแบบ คล้ายๆกับหลวงพ่อรวยอ่ะพี่อายุวัฒนามงคลนะพี่ จะเป็นแบบนั้นพี่จะเป็นคล้ายๆกันกับแบบนั้นครับ พี่น้องจะเป็นคล้ายๆกันกับแบบนั้นเลยล่ะพี่น้องเอ้ยอายุวัฒนามงคลรุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งพี่ที่เป็นแบบที่ตัวชูโรงอะนะที่เป็นแบบรุ่นชูโรงเลย ปลอดภัยอายุยืนเหรียญสวยพี่เหรียญสวยข้างหลังยันสวยข้างหลังยันสวย ราคาถูกราคาไม่แพงราคาจับต้องได้พี่ จับต้องวันนี้นะพี่นะวันหน้าพี่จับต้องพี่อาจจะร้องอูนะพี่นะ วันนี้พี่ราคาแค่เบาๆนะวันหน้า ให้รีบเก็บนะพี่นะรุ่นนี้สร้างไม่เยอะพี่ สร้างไม่เยอะขอบอกนะพี่สร้างไม่เยอะเนี่ยสวยพี่เอาปากกาไม่ตัดปีก ครบแล้วพี่เอ้ย ทั้ง7องค์ครบแล้วพี่ วันนี้มารีวิวแค่นี้พี่ ถ้าเปิดหมดก็คงไม่ได้ขายกันละครับ <laughs> ผมจะได้ ขึ้นไปไลฟ์สดต่อถ้าใครสนใจนะพี่นะ ฝาก แอดไลน์มาได้นะครับผมตามที่บอกไปก่อนหน้านี้หรือบอกอีกทีนึงก็ได้นะแอดไลน์นะพี่นะ ID Line ก็คือ korn9014 นะพี่ ถ้าเป็น Facebook นะพี่นะ สาครกล้าเกิดนะพี่ภาษาอังกฤษนะพี่ SAKORN แล้วก็เว้นวรรคนะพี่นะ KLAKOED พี่ หรือว่าจะเป็น เพจ Facebook นะพี่นะโกษานครพระใหม่ บารมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะพี่นะ หรือว่าบารมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมได้หมดนะพี่นะถ้าขึ้นเป็นโกษานครพระใหม่ก็น่าจะเจอแล้วล่ะพี่เข้าไปฝากกดติดตาม แฟนเพจด้วยนะครับถ้า ยังไงก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีให้มารีวิวเรื่อยๆครับทุกรุ่นครับฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line แล้วก็ Facebook แฟนเพจแล้วก็ทาง ไอ้ Facebook นะผม ไว้แล้วก็เบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับถ้ามี ปัญหาอะไรหรือว่าติดขัดอะไรหรือว่าอยากสั่งจองก็แอดไลน์หรือ Facebook มาได้เลยนะครับหรือ ถ้าด่วนจริงๆก็โทรได้เลยโดยตรงนะครับรับประกันพระแท้ 100% ครับผมจากสาครกล้าเกิดครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ